ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกาะไข่แมวของเราแล้วนะครับ เล็กนิดเดียวเองอะอารมณ์แบบเกาะในการ์ตูนขายหัวเราะครับที่เขาชอบไปติดกันนะครับ ถ้าเกิดมีต้นมะพร้าวขึ้นอันนึงก็ใช่นะครับผม
โอ้น่าเอาชุดมาเปลี่ยนอ่ะ
น้ำสวยเนาะ
โอ้หอยเม่นเต็มเลย
ด้านนี้เหมือนการ์ตูนในจีบีเลยหอยเม่นนะครับ ดูดิ
อุ้ยมีตาด้วยมองอยู่
เออคือน้ำที่นี่ใสมากนะครับแล้วก็มองเห็นปะการังสีสีใต้น้ำเต็มเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเขย่าถุงครับจะมีแมวออกมาต้อนรับ ไม่รู้จริงขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม โอ้นี่ลายทรายละเอียดมากภูเก็ตเป็นสวยแบบนี้นี่เองด้านในก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเงียบสงบไม่มีคนเลยแล้วก็ร้านค้าเก็บไปหมดทุกอย่างเลยครับมาหนึ่งตัวแล้ว
โอ้ยน้องกิกกี้
โอ้ยเรามารับมารับมารับ
เขย่าถุงปุ๊บมาเลย
และนี่ก็คือน้องๆที่เกาะไข่แมวนะครับปกติถ้าเกิดอากาศเย็นกว่านี้ลงไปรับเลยนะแต่ว่าเนื่องจากอากาศร้อนก็เลยมาหลบในร่มกันหมดแต่ละตัวค่อนข้าง friendly นะครับ
อืมอ้อนทุกตัวเลย
โอ้โหอ้อนหมดเลยน่ารักจัง สังเกตได้ว่าทุกตัวเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะมาห้อมล้อมเรานะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะมีฟ่อบ้างเดี๋ยวจะลองเอาหนมแมวเลียให้กินดูเคยกินเปล่าแมวเลียรู้จักเปล่า โอ้โหตัวนี้เกรี้ยวกราดมากและนี่ก็คือไอ้สามสีไอ้สามสีของเรานั้นมีความเกรี้ยวกราดในการขออาหารมากตัวอื่นเขาอ้อนแต่มันมันตบเอาแล้วดูหน้าดูหน้า หน้าโคตรดุ
เปลี่ยนชุด
ไอ้ขาวไอ้ขาวของเราก็ใช้มือตบเช่นกัน และเลียเลียตาสีเฮ้ยตาสีฟ้าว่ะ
ก็สวย
แอบสงสารนะคือรู้สึกว่าช่วงที่เขาไม่มีอะไรกินเขาจะอยู่ยังไงเขาน่าจะโหยหิวมากไม่งั้นเขาไม่มารุมเราแบบนี้นักท่องเที่ยวก็คงเป็นความหวังของเขานะเวลาได้ยินเสียงเรือมาจอดอะไรอย่างเงี้ยก็คงรู้สึกแบบมีความหวังอะ
ใช่ครับ โอ้ยกินเองด้วย
มันกินไปบ่นไปฟังเสียง
โหพุงใหญ่มาก
และนี่คือกายกรรมโชว์ของไอลายหินอ่อนเขาได้ยืนสองขาแล้วก็เรียบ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 
เดี๋ยวนี่
อ้าวตบกันเฉยเลย
แต่สุดท้ายพี่ปล่อยมันเพราะมือพี่ลั่นไปเองโอ้โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้กำลังจะถ่ายน่ารักน่ารักเลยตบเฉยแต่นางก็มีความแบ่งปันกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีตบหัวกันบ้าง
เมื่อกี้อมจมูกเลยอะ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
และในขณะที่เรากำลังถ่ายนั้นก็มีจ่าฝูงของเราเดินมาดูว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งประดิษฐ์อะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้จัก นี่คือไม้ตกแมวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไป test กับพวกนี้กันดูนะครับแมวพวกนี้เขาไม่เคยรู้จักไม้ตกแมวมาก่อนเมื่อเขาได้เห็นไม้ตกแมวเขาจะมี reaction ยังไง เฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะไม่เคยเห็น
อ่าไอ้ดำมาแล้วไอ้ดำเกินมาแล้ว
อืม
อ๋อน้ำมาแล้วตะคุบ
ทุกคนครับคือตอนนี้ไม้ตกแมวของเราใช้ได้คุ้มค่ามากโดยเฉพาะกับส้มกับหินอ่อนนะครับชอบมากชอบมากนี่ดูดูดูโอ้ โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวมาก
มึงดูหัวดิ
และนี่ก็คือแมวเฮลิคอปเตอร์หัวของมันจะหมุนเหมือนใบพัดเฮลิคอปเตอร์แบบนี้หมุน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 
สองตัว
โอ้ยปวดหัว ตามัวหูชาทั้งสองด้าน
สิ่งนี้มันคืออะไรวะ ไม่เคยเห็นเขาก็พยายามเขี่ยดูนะครับเขาเล่นกันอย่างนี้
งงงง
มาเดี๋ยวเราลองให้อาหารแมวกันดู
แมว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 
นี่ของอร่อยของของอร่อยเลยมีมารยาทไหมเรายืนบนจานไม่ได้ ใครให้กินแบบนี้เนี่ย เนี่ยเราต้องฝึกระเบียบวินัยใหม่หมดเลย <laughs> ในขณะที่ทุกคนกำลังกินอยู่ด้านหนึ่งไอ้ส้มได้มีความคิดที่ชาญฉลาดกว่าเพื่อน มันมาขโมยที่กองอาหารเลย มันเปิดฝาขึ้นแล้วมันก็เลียด้านในกินแผลบ เฮ้ย อืม
อดีตเคยให้ข้าวหมาจรนะคะปัจจุบันเป็นป้าแววหมาจร
หมาหรือแมว
เอ้ยแมวจรนี่หว่าเขาเคยกินแต่แบบ อาหารเม็ดเพียวๆใช่ไหมอันนี้เรามีอาหารเปียกมา เราก็เอาคลุกให้เขาเผื่อเขาจะเบื่อมีท็อปปิ้งเยอะมาก ทำอาหารให้แมวกินกัน
ผมสังเกตหลายทีแล้วครับแมวที่เนี่ยจะแบบชอบเข้าถุงดำคงอาจจะแบบเคยหาอาหารในถุงดำมาก่อนนะครับ
ไม่หิวเหรอ หิวหรือเปล่า
มันอีกินแต่ว่ามันไม่ค่อยได้กินแล้วมันขี้คลาดคน
อ๋อขี้คาดคนแปลว่าอะไรอ่ะ
มันกลัวคน
อ๋อกลัวคนอะไรก็พูดกลางชัดนี่
อ๋อโทษทีครับ
<laughs> ขจรศักดิ์
ผมเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างก็คืออาหารที่เขามาให้แมวครับมีสัตว์ทะเลขึ้นมากินด้วยปูเสฉวนมากินอาหารแมวครับคุณผู้ชม ไม่เคยเห็นปูเสฉวนตัวใหญ่เท่านี้ปกติเราจะเห็นตัวเล็กๆตามหาดใช่ไหมคือเมื่อก่อนที่มีนักท่องเที่ยวนะครับมีปูเสฉวนเยอะอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะแบบนี้
ใช่ไหมคือช่วงโควิดที่ผ่านมาทุกอย่างฟรีซหมดปิดหมดแล้วทีนี้กลายเป็นว่าธรรมชาติเขาได้ฟื้นฟูปูเสฉวนก็กลับมาเยอะขึ้นนะครับออกออกลูกออกหลานนะครับมีกระดองเล็กกระดองน้อย
มันมันจะ
นี่คือธรรมชาติเขาได้ฟื้นฟูจริงๆนะครับ
ปกติเห็นก็แบบ
สวยมากอ่ะรู้สึกว่าแบบ สมบูรณ์อ่ะ เมื่อกี้ลุงเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงโควิดแล้วแบบปิดเกาะประมาณ สองสาม เดือนนะครับแกถือปลาย่างไว้อันหนึ่งแมวพวกนี้เขาก็วิ่งมากลูนเข้ามาแล้วก็กระโดดตะปบนะครับด้วยความโหยมากอ่ะคือเขาไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้วไม่กลัวแล้วจนลุงบอกว่าต้องสละปลาย่างอันนั้นไปให้แมวนะครับหลังจากนั้นพอมีคนอื่นมาเทียบท่าจอดเรือไม่ได้เลยแก๊งนี้ก็จะกลูนเข้าไปหาคนด้วยความหิวโหยนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆเริ่มมีคนโพสต์เริ่มมีคนแชร์กันคนเริ่มรู้จักที่นี่มากขึ้นเขาก็จะเอาอาหารแมวพกมาให้ด้วยแต่ว่าก็ถามว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมว่าจริงๆเขาก็ยังหิวอยู่นะเพราะฉะนั้นคนที่อยากเข้ามาก็ยังไงก็ฝากติดอาหารเม็ดหรือว่าอะไรที่เขาน่าจะชอบนะครับมาฝากได้นะครับ นอกจากที่นี่มีแมวเยอะมากแล้วนะครับที่นี่ยังมีปะการังให้เราได้ลองไปดำน้ำนะครับดำแบบผิวน้ำใส่สน็อกเกิลแล้วก็ดำเล่นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะขอดำน้ำดูปะการังเผื่อจะไปเจอน้องปลาการ์ตูนบ้างนะครับผมอยากไปเจอมากเลยนะครับนี่ชุดอะไรเนี่ยชุดนักประดาน้ำเหรอ